คุณผู้ชมคะปิดท้ายรายการวันนี้ดิฉันมีข้อเตือนใจแล้วกันสำหรับคนที่จะทำอาหารต่างๆแล้วก็ไมโครเวฟมันก็อยู่ในบ้านเราแทบทุกคนมีของ 5 อย่างที่เราไม่ควรเอาเข้าไมโครเวฟอย่างแรกคือนมแม่ นมแม่นะถ้าเป็นเหล่าคุณแม่บางคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเอาไปอุ่นสิตั้งเตาอุ่นอย่างนี้แต่บางคนแบบใจร้อนขอแบบอุ่นด้วยไมโครเวฟเลยได้ไหมไม่ดีนะคะเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในนมแม่เนี่ยเมื่อเวลาเข้าในไมโครเวฟปุ๊บมันจะเจริญเติบโตขึ้นอีก18เท่ามันก็จะเป็นอันตรายต่อลูกเราได้ 1 นมแม่ห้าม 2 ผักบรอกโคลี่ค่ะคือไม่รู้จะเอาเข้าไปทำไมอยากจะให้แบบอุ่นๆหรือไงก็ไม่รู้ไม่มีเตานึ่งหรือเปล่าหรือว่าไม่มีที่ต้มเอาเข้าไมโครเวฟกะให้กินร้อนๆคือกินเข้าไปคุณขาคุณจะสูญเสียวิตามินที่อยู่ในบรอกโคลีแทบทั้งหมดทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะคะอันดับ 3 คือผักผลไม้แช่เย็นบางทีมันจะมีพวกผลไม้แช่แข็งอ่ะที่ใส่ freezer ไว้แล้วคนก็ใจร้อนอีกอยากให้น้ำแข็งมันละลายเร็วๆจะได้กินเร็วๆเมื่อเอาผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยที่แช่แข็งแล้วไปละลายในไมโครเวฟปุ๊บน้ำตาลที่มีประโยชน์ต่อร่างกายจะมาลายหายสูญกลายเป็นสารก่อมะเร็งทันที จากคุณกลายเป็นโทษค่ะคุณขาและอันที่ 4 ก็คือเนื้อสัตว์แช่แข็งโอ้อันนี้ดิฉันว่าหลายคนทำก็เราก็เอาเนื้อสัตว์ใส่ freezer ไว้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเราจะทำอาหารปุ๊บมันแข็งกระทือลื่ออย่างนี้ไง ปาไปโป๊กโอ้โหจะแตกเอาแต่เราก็ใจร้อนอีกอยากให้มันละลายเร็วๆก็ใส่เข้าไมโครเวฟอย่างนี้ไปเลยก็คล้ายกับนมแม่ก็คือเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่อร่างกายพอมันโดนอยู่ในความร้อนปุ๊บมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นจงใจเย็นๆเอามาวางอุณหภูมิห้องหรือเอามาแช่ในน้ำให้มันค่อยๆละลายเนาะกะเวลาจะทำกี่โมง ครึ่งชั่วโมงออกมาสิแล้วมันก็ละลายแล้วเพราะฉะนั้นอย่าเอาเข้าไมโครเวฟและอย่างที่ 5คือภาชนะที่ทำจากพลาสติกทั้งหลายคุณต้องดูเลยนะว่าไอ้ข้าวของที่คุณจะเอาไปแช่เอาไปใส่ในไมโครเวฟเนี่ยคุณต้องดูที่ตูดมันเลยเฮ้ยมันเขียนหรือเปล่าว่าเข้าไมโครเวฟได้ไหมหรือเขียนข้างๆเพราะว่าส่วนที่เอาพลาสติกเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดสารอันตรายที่มันเป็นไปด้วยเคมีต่างๆและก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งและเป็นอันตรายต่อร่างกายต่อไปเพราะฉะนั้นนี่คือ 5 อย่างที่อย่าเอาเข้าไมโครเวฟนะคะคุณแล้วก็ถ้าสมมติว่าอันไหนยังไม่แน่ใจเกิดจะระเบิดบึ้งบังปุ้งปังอะไรขึ้นมาหาที่ครอบนิดนึงนะคะบางคนเอาไข่ใส่เข้าไประเบิดบึ้มมาเยอะแล้วนะคะคุณเพราะฉะนั้นวันนี้ก็บอกไว้สำหรับ 5 อย่างที่อย่าเอาเข้าไมโครเวฟค่ะวันนี้หมดเวลาของกาละแมแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ 1 ทุ่มตรงทางช่อง 3 HD วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ